จกรรมงาน หนึ่งร้อย ปีราชภัฏพิบูลสงครามครับ เมื่อวานนี้ครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเปิดงาน หนึ่งร้อย ปีราชภัฏพิบูลสงครามเทิดไท้องค์ราชันที่จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง วังจันทร์ริเวอร์วิว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกทรงเปิดงาน หนึ่งร้อย ปีราชภัฏพิบูลสงครามเทิดไท้องค์ราชัน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานนามสถาบันราชภัฏพร้อมตาพระราชลัญจกรประจำสถานศึกษาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามและได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติมุ่งผลิตครูคุณภาพและพัฒนาท้องถิ่นตามสภาพปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของชุมชน
ซึ่งภายในงานมีการจัดนิทรรศการวิชาการที่บูรณาการความรู้สู่ชุมชนท้องถิ่น อาทิคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้จัดทำหุ่นยนต์ประชาสัมพันธ์และฆ่าเชื้ออัตโนมัติ เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคและการเกษตร คณะพยาบาลศาสตร์จัดทำสื่อวิดีทัศน์เรื่องมหัศจรรย์ร่างกายมนุษย์ ให้ความรู้เด็กวัยเรียน ช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านทางแอปพลิเคชัน ส่วนสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้ศึกษาจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวันวัดสำคัญ จัดทำเป็นหนังสือและสื่อวิดีทัศน์เผยแพร่แก่ชุมชนแล้วก็ประชาชนทั่วไป ซึ่งนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทินิทรรศการผ้าถิ่นไทยผ้าพื้นเมือง ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งก็ได้อนุรักษ์สืบสานต่อยอดภูมิปัญญาสิ่งทอที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น รวมถึงการแสดงนิทรรศการโอท็อปผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ถือเป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับมาคอยขับเคลื่อนประเทศอย่างในสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกของเราเองเนี่ยก็มีบุคลากรนะฮะเป็นข้าราชการนะฮะที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ยหลายท่านทีเดียว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ